สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ทางตอนนี้บ่ายโมงถึงบ่ายสองพี่น้องครับ ทีมงานคาราวานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ กำลังจะเดินทางไปที่บ้านเดือครับพี่น้องครับ อุดรธานีครับ ไปข้างอยู่ บ้านงานครับ เพื่อว่าสิได้ตั้งเวทีแต่เช้า เดี๋ยวแล่นออกไปรับคนงาน คอนวอยชุดใหม่อยู่ ปากทางครับบ้านแพงครับ ที่เวทีชุดใหม่ เบิ่งว่าอัปเดตสถานการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีม คอนวอยตั้งเวทีชุดใหม่ครับ ออกไปแล้วหนึ่งคันครับคันที่สองครับพี่น้องครับ คันที่สอง คันที่สองนี่ คันแรกครับเป็นรถลิฟต์ กับตัวจอครับตามด้วยรถปั่นไฟ ครับ กับรถขายเครื่องดื่มครับของเสี่ยกบครับและตามด้วยรถจอ แอล อี ดี ครับชุดนี้ครับ รถจอ <coughs> ส่วนรถบัสกำหนดการออกพรุ่งนี้ครับเก้าโมงเช้าครับ ออกเก้าโมงเช้ารถบัส อุดรร้อยกว่ากิโลครับ มาแข่ง จากนี้ไปอุดร ร้อยกว่ากิโลพี่น้อง ประมาณร้อยห้าหกสิบโล ทีมเวทีทาอยู่ปากทางพี่น้อง ปากทาง มันแพง ตู้ดำเข้ามารถเสี่ยยะครับ ตู้ดำ รถ สองคันรถกำลังถอยไปก็เป็นรถครับ คอสตูมครับ นี่รถคอสตูมรถลังครับจอดอยู่ข้างใน สำหรับคันนี้เป็นรถไฟครับรถรถจ่ายไฟ พวก ไฟกับมิกครับ บ้านเดื่อ จังหวัดอุดรธานีครับ หมากแข้งครับบ้านแข้งนี่เป็นอำเภอหรือเป็นตำบลผมบ่มั่นใจครับ หมากแข้ง อันนี้รถลังครับกำลังถอยออก รถ ใส่ลัง ทีม แดนเซอร์ลังชุดทีมงานแสดงครับ นี่รถเวที ครับกำลังเครื่องไปรถเวทีครับ ครับรถไฟ ไฟบีมแหละครับไฟพวกไฟบีมไฟแสงสีครับ ไฟครับแล้วก็รถ แท่นมิก รถชาติไปแล้วครับรถ ออกไปเป็นขบวนเลยครับ ไปเป็นขบวนสวยงาม รถลำโพง ไปแล้ว ขอทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับในคู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรสาวน้อยครับ เหลือรถลำโพงสองคันครับกับรถไฟกับรถลังกำลังถอยออกมา
ผมว่าปูว่า ช่วงนี้ก็รถอ้อยแหล้ว
ครับพี่น้องครับ ขบวนสุดท้ายกำลังจะออกไปแล้วครับ
อ้อยมันแล่นหลาย
ขอบคุณทุกความรักแพงครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ